พอดีมันมีโยม เปิ้นเอามาถวายเนาะ เปิ้นว่าเปิ้นสูบบ่อป๋ามา แล้วเปิ้นเก็บไปเลี้ยงตั๋วสีเหลือง แล้วได้คืนนึ่งตู้แตก เปิ้นก็เลยมาถวายหื้อตุ๊ แล้วก็อัน เปิ้นว่าอัน เอาไปอันปอยก็เสียดาย ก็เลยมาถวายหื้อตุ๊ ตุ๊ก็เลี้ยง เลี้ยงได้สักอาทิตย์นึ่งแล้วฝนตก ฝนตกน้ำมันฮ่วงตี้วัด ก็เลยว่า มาผ่อบ่อป๋า ปลาไหลมันหาย ก็เลยว่าตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ามีบุญอยู่ตวยกั๋น ก็ขอหื้อปะ ถ้าบ่มีบุญก็แล้วแต่ พอดีไปเจอตั๋วสีทองตี้หน้าวิหาร แล้วตั๋วสีขาวนี่ พอดีโยมเปิ้นไปเอาตี้ไหนมาบ่ฮู้ แล้วก็ไปปล่อยไว้ก๋างโต้ง ได้ไป 4-5 วันแล้ว มันก็ยังอยู่ตี้เก่า พอดีเปิ้นก็มาหื้อวัด แล้วมันเริ่มกระด้าง ตุ๊ก็ตั้งอธิษฐานไว้ว่า ถ้ามีบุญอยู่ก็หื้อรอด ถ้าบ่มีบุญอยู่ก็แล้วไป พอดีมาเลี้ยงไว้อยู่ ก็รอดมาเถิงต๋อนนี้
มันได้กี่ปี๋กี่วันกี่เดือนแล้ว
ตั๋วสีเหลืองนี่ได้เกือบ 2 ปี๋ละ แต่สีขาวนี่ได้เข้ามาปี๋ เป๋นปี๋ละ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าตี้ไหนครับต้าน วัดไหน
อันนี้วัดตอมใต้ศรีมณฑลน่ะ
ตำบล
บ้าน ตำบลตอม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป๋นวัดตี้เก่าแก่ สร้างมาประมาณ 495 ปี๋ละ
ต้านฉายาจื้อครับ
จื้อพระอธิการทองสุข สุขวัฒโน
เป๋นเจ้าอาวาส
เป๋นแล้วเจ้าอาวาสอยู่วัดตอมใต้ศรีมณฑล ฮู้เวลาละ
อืม
มันก็เริ่มปรับสภาพกับดินกับน้ำได้ไหม
เออ ออกมาไม่หันแล้ว
ยังมันว่าเนี่ย
มา มาแล้ว เกา เกาละ เอา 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 เกา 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 อ่ะ เกาเนาะ เกาก่อน เกาก่อน เกา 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 อ่ะ เกา เกาแล้ว เกา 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 เกา